สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้พามาชมรถแทรกเตอร์เข้าใหม่ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ที รุ่นฮิตนะ พี่ๆหลายท่านถามหากันเข้ามาเยอะมากนะคะ ตัวนี้นะ เข้ามาเมื่อไหร่ก็จะหมดไวตลอดเลยสำหรับ สี่สิบห้า ของคูโบต้านะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้เนาะขับรีวิวให้ชมนะคะ เสียงจะดังๆหน่อยนะ เสียงเครื่องจะดังๆหน่อยพอดีว่ายังไม่ได้ใส่กรองนะคะ ถ้าใส่กรองเข้าไปก็จะเสียงเบาลงกว่านี้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็เดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง นะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย จดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย มาตัวเปล่าๆเลยนะคะ ตัวนี้มาตัวเปล่าๆเลย เดี๋ยวหนูแจ้งราคาในของในส่วนของตัวเปล่าก่อนเนาะ ตัวนี้ราคาตัวเปล่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดหก สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะคะ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง อยากได้รูปคลิปวิดีโอเพิ่มเติมหรือว่า location ทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ เลย เดี๋ยวท้ายคลิปนะหนูจะใส่รูปไว้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ถ่ายรูปถ่ายแบบที่หนูถ่ายเยอะๆค่ะ หนูจะใส่ไว้หลังคลิปเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมใบมีดดันดินหน้าผานพรวนโรตารี่อะไรต่างๆนะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์นะคะสำหรับอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะ อันนี้เราก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ตัวเปล่าแบบไปสภาพนี้เลยก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรถพร้อมใช้งานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน และเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะ ว่าจะมาชมสินค้าวันไหนตัวไหน เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวนะคะสำหรับตัวนี้ราคาเบาๆเนาะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ไม่ได้รวมส่งนะ ราคานี้ไม่ได้รวมส่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวโทรมาได้เลยนะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ หนูแจ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ชมประมาณนี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ช่องนี้ด้วยนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ